สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ดูรถที่เราเช็คเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักไลน์มาจองได้เลยค่ะ เราจะบอกราคาไม่ทุกคันนะคะ แค่ให้ดูว่าคันไหนที่เช็คเสร็จนะคะ อ่ะคันนี้นะคะก็จะเป็นโรบินนะคะ เอส ที สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นตัวใหม่แล้วนะคะ โอ เอช วี นะคะ เครื่องยนต์สี่จังหวะนะคะ คันนี้ก็หกแรงนะคะ เพลาทดกำลังค่ะ ข้อดีของคันนี้นะคะก็คือสามารถถอดโรตารี่เอาไปลากสาลี่ได้นะคะ หรือว่าใส่เป็นหัวหมูไถก็ได้ค่ะ หรือว่าต่อไปลูกค้าต้องการไปแบบตัดหญ้า ข้างหน้าก็สามารถแปลงเป็นหัวตัดหญ้าได้นะคะ คันนี้คือสภาพครบนะคะ ใหม่มากค่ะ ทางร้านไม่ได้ทำสีนะคะ มีเวทมาให้ค่ะ อันนี้จะเป็นสองระบบนะคะ ก็คือกระตุกนะคะ แล้วก็สตาร์ทไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ พร้อมจัดส่งก็คือไม่เกิน สี่ร้อย โลนะคะ ไม่เกิน สี่ร้อย กิโลนะคะ ถ้าเกินก็อาจจะมีบวกเพิ่ม ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ อ่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ แปดแรงครึ่งนะคะ คูโบต้า จี เอ แปดห้า นะคะ ราคา สามหมื่นสี่พัน ค่ะ พร้อมส่งเป็นควงนะคะ นี่ สวยๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นพรวนดินยกล่องนะคะ แล้วก็เป็นล้อเดียวนะคะ แล้วก็หลังเต่าแบบคันนี้นะคะ ก็ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ค่ะ สี่จุดสอง แรงนะคะ ตัวนี้ สำหรับดินแข็งๆนะคะ ตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นใบพวนนะคะ ไม่ใช่ใบโพนะคะ เดี๋ยวเราจะมีใบใหม่ให้ด้วยค่ะ หนึ่งชุดนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคานะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ เพราะว่าตัวนี้เก้าแรงนะคะ จะเป็นตัวโอบดินแล้วก็พรวนดินยกล่องนะคะ พรวนดินยกล่องก็จะเป็นเราจะสร้างใบใหม่ให้ให้ด้วยนะคะ หนึ่งชุดนะคะ สำหรับ อิซากิแลนด์มินิเจ็ดเจ็ดนะคะ อ่า เห็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าทำไมราคาต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่ที่สภาพด้วยนะคะ แบบคันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะคะ อิซากิห้าร้อยนะคะ คันนี้นะคะ ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน นะคะ พร้อมจะส่ง อันนี้ใบพวนใหม่นะคะ ทั้งสามคันนี้ก็คือใบพวนใหม่หมดเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ แต่คันนี้ก็คือสีเขาจะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะ พร้อมส่ง แล้วก็สามารถถอดโรตารี่ไปลากสาลี่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าไถนะคะ อันนี้มันจะตัวเล็กกว่าตัวเบนซินใหญ่นิดนึงนิดนึงนะคะ ก็จะไถได้ไม่ดีเท่าตัวใหญ่นะคะอ่าราคาก็จะประมาณนี้นะคะ จะแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่ที่สภาพด้วยนะคะ ก็จะเป็นสี่เกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลังนะคะ จะมี low high ด้วยนะคะ อ่าส่วนตัวล้อเดียวตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Honda ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ พร้อมใบใหม่นะคะ ส่วนแถวตรงนี้นะคะ ก็คือที่สองนี้ก็จะเป็นยันม่านะคะ รุ่น พี เอส ซี สี่สิบ นะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ่า แล้วก็คูโบต้าตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ก็จะสวยๆนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็น ห้าจุดห้า แรงครึ่งนะคะ นี้ก็มีใบใหม่ให้ด้วยนะคะ หนึ่งชุด ใบใหม่นะคะ เราจะมีให้เป็นบางคันนะคะ นี่ก็คือสวยมากค่ะ เป็นพรวนดินยกล่องนะคะ เหมาะสำหรับร่องแคบนะคะ ถ้าเป็นล้อเดียวนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น มิตซูบิชิ นะคะ เค อาร์ ดี หกศูนย์สอง ค่ะ พรวนดินยกล่อง อ่า ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการสาดดินยกล่องนะคะ อันนี้ถ้าเราเปิดปีกก็คือในลักษณะสาดดินเลยค่ะ ที่ร้านนะคะ คาบูนะคะ เราก็จะยิงทรายให้ทุกตัวนะคะ เช็คระบบพร้อมใช้งานค่ะ ของเหลวทุกจุดนะคะ เราก็ถ่ายให้หมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์หกแรงเลยนะคะ อันนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ ตัวนี้จะถอดโรตารี่ไม่ได้นะคะ อ่า ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นของอิซากินะคะ นี่คือสีสวยมากเลยนะคะ จะมีดิฟล็อกล้อด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นดิฟล็อกล้อค่ะ คันนี้นะคะ ก็จะเป็นสองเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ หนึ่งเกียร์พรวนนะคะ หนึ่งเกียร์ย้อน คันนี้จะเป็นไบโพนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ สวยนะคะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นสี่แรงนะคะ ถ้าดินแข็งๆนะคะ แนะนำเป็นแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าคันนี้นะคะ ข้อดีของคันนี้ก็คือสามารถเอาไปสาดดินยกล่องได้ด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการต้องการสาดดินยกล่องด้วย เราต้องบวกราคาเพิ่มไปอีก สามพันห้าร้อย นะคะ ก็จะสร้างชุดพรวนสาดให้นะคะ หนึ่งชุดนะคะ ราคา สามพันห้าร้อย ก็จะได้เป็นใบใหม่เลยค่ะ หรือว่าถ้าไม่ต้องการก็เอาไปแค่นี้เลยค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะ พร้อมจะส่งนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นยันม่านะคะ พี อาร์ ที ค่ะ ห้าห้า ค่ะ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาคุยราคากันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูนะคะ นี้จะเป็นชิบูล่าค่ะ หรือว่าชิบาอุระนะคะ เค เจ หกห้าสอง นะคะ นี่ก็จะเป็นอิซากินะคะ แลนมินิห้าห้าค่ะ อ่า ส่วนใครนะคะ เป็นสาย Honda นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ Honda ตัวก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นพรวนดินยกล่องได้ค่ะ นี่ หรือว่าจะเป็นตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนนะคะ ตัวนี้นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นพวกตั๊กแตนนะคะ ทางร้านก็จะดูด้วยนะคะ ว่าลูกค้าอยู่ไกลหรือว่าอยู่ใกล้นะคะ ถ้าแบบอยู่ไม่ไกลมากนะคะ ทางร้านก็จะไปส่งให้เองนะคะ เพราะว่าค่าขนส่งมันจะสตาร์ทอยู่ที่พันขึ้นไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบไกลมากๆก็ขอส่งเป็นพวกแฟลชหรืออะไรนะคะ เพราะว่าค่าส่งมันจะถูกกว่านะคะ เพราะว่าไอ้พวกนี้ก็ ถ้าส่งถึงหน้าบ้านเลยก็จะไม่ไหวนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ หรือว่าใครไปหาทำอะไรเล่นก็ได้ค่ะ อันนี้จะไม่มีชุดพวนมานะคะ นี่ แบบตัวนั้นก็เอาไป ใส่หัวหมูไถอย่างเดียวนะคะ อันนั้นจะไม่มีโรตารี่ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีโรตารี่นะคะสำหรับใครที่เอาไปไถลากลากสาลี่นะคะ หรือว่า ใส่หัวตัดหญ้าต้องเป็นตัวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ โอ เอช วี นะคะ ราคานะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมจัดส่งค่ะ นี่ คันนี้ก็หกแรงนะคะ ส่วนมากนะคะ ที่ร้านก็จะเป็นเดิมๆนะคะ จะไม่ได้ทำสีค่ะ อันนี้เพิ่งติดจองไปเมื่อ เช้านะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ รุ่นเดียวกันเลยนะคะ จะเป็นคาวาซากินะคะ เอ อาร์ เจ็ดร้อย นะคะ นี่ เหมือนกับตัวนี้เลยค่ะ ราคานะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ พร้อมส่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ ยันมาห้าแรงนะคะ พรวนดินยกล่องได้ค่ะ ไอ้พวกนี้จะถอดโรตารี่เอาไปลากสาลี่ไม่ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะให้มาดูคันที่ยังไม่ได้เช็คด้วยด้วยนะคะ นี่จะเป็นตัวที่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ นี่จะเป็นเบนซิน แล้วก็อันนี้จะเป็นมิตซูบิชินะคะ คันนี้ก็จะเป็นแปดแรงค่ะ ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ ตัวนี้เป็นแปดแรงไดสตาร์ทนะคะ อันนี้แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะจะเป็นคูโบต้านะคะ ที จี แปดร้อยนะคะ ราคา คันนี้นะคะ กับคันนี้ราคาจะเท่ากันนะคะ สามหมื่นสี่พัน นะคะ พร้อมส่ง แล้วก็สามตัวนี้นะคะ ก็จะถูกลงมานะคะ นี้ราคา สองหมื่น นะคะ พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งไม่เกินสี่ร้อยโลนะคะ แบบแบบที่บอกนะคะ ถ้าเกินต้องบวกเพิ่มนะคะ อันนี้สีมันก็จะแตกต่างนะคะ ตรงที่กระบังตรงนี้นะคะ แตกต่างตรงที่สีกระบังตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ สีจะไม่สวยเท่าตัวแรกกับตัวตัวนี้นะคะ นี่จะเป็นราคา สองหมื่น นะคะ ญี่ปุ่นเขาทาสีมานะคะ อ่า ถ้าล้างก็จะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้เราเช็คไม่ทันนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นอิซากินะคะ เค แอล ซี ห้า นะคะ ตัวนี้ก็ สองหมื่น เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเข้าใหม่หมดเลยนะคะ นี่ แบบนี้ก็จะเป็นเจ็ดแรงนะคะ รถตัดหญ้าอันนี้ก็ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าในคลิปอันนั้นก็คือว่าเรายังไม่ได้ล้างนะคะ สภาพเรายังไม่ได้ล้างค่ะ ถ้าล้างก็สวยนะคะ คูโบต้า ที วัน ห้าห้าห้า เอส ก็มีค่ะ หรือว่าลูกค้าคนไหนต้องการแบบ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัวที่เขานิยมกันนะคะ ก็คือว่ามันจะปรับรอบโรตารี่ได้สามระดับเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดแรงนะคะ มีเจ็ดแรงกับห้าแรงนะคะ ราคาก็จะต่างกันนะคะ นี่ อันนี้มิตซูบิชินะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ นี่ นี่ ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็คือสภาพสีก็โอเคเลยนะคะนี่ เนี่ยที่เห็นดำๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปล้างคือว่า คือสวยเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ก็จะแบบ สวยเงาแบบตัวแรกๆที่เราให้ดูเลยค่ะ สวยนะคะ นี่ก็จะให้ดูคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ก็โรตารี่ก็จะกว้างกว่าตัวอื่นเลยนะคะนี่ ที วัน ห้าห้า เอส นะคะ นี้จะเป็นรุ่นนิยมนะคะ อันนี้ยังเช็คไม่ทันค่ะ ก็ตั๊กแตนนะคะ ก็มีอีก ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นหลังเต่านะคะ โรบินค่ะ นี่ก็จะเป็นใบโพนะคะ อันนี้ก็คือสภาพเรายังไม่ได้เช็คล้างนะคะ แต่นี้มีน้ำมันเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกัน อันนี้ก็คือแบบ ติดเลยนะคะ อันนี้คือเรายังไม่ได้เช็คได้ล้างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปเช็คล้างแล้วก็ถ่ายของเหลวให้ใหม่นะคะ เครื่องคือนิ่มๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวนศาสตร์นะคะ ตัวนี้นะคะโรตารี่ก็จะกว้างนะคะ นี่สามารถถอดออกได้ด้วยค่ะ ถ้าไม่ต้องการกว้างนะคะ สามารถถอดให้มันแคบได้ค่ะ นี่ค่ะคูโบต้าทั้งคู่เลยค่ะ เอฟ ที หกสิบ กับ เอฟ ที ห้าสิบห้า นะคะ ตรงนี้ก็จะมีอีกหลายคันนะคะ แบบตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง แรงนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้เช็คเลยนะคะ หรือว่าหลังเต่าแบบสตาร์ทไฟฟ้านะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนหาก็มีนะคะ นี่ แล้วก็รุ่นล้อเดียวนะคะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบวายนะคะ คันนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วค่ะ อันนี้ก็กำลังจะเช็คนะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน ค่ะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นสตาร์ทไฟฟ้านะคะ นี่เราก็ถอดเครื่องออกมาล้างหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดีเซลนะคะ สตาร์ทไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ นี่ราคา สามหมื่นเก้าพัน นะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ